สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ พบกับพวกเราชาว Trick Room นะครับ ผมคิมจุมุครับ
ครับผมซีเก้นะครับ
ครับวันนี้เรามาพบกับคู่แมตช์ล้างตาครับ ระหว่างคุณยูกับพี่แพทริกนะครับผม
ใช่แล้ว ครับผมคุณยูนะครับเป็นลิซาดอนดำ EX นะครับผม
ส่วนพี่แพทริกนะครับมาใน deck เรจิดาโกนะครับ เหมือนเดิมครับเรจิดาโก VSTAR
อันนี้คือเป็นรอบคู่ชิงแล้ว
ใช่ครับ เป็นคู่ชิงของวันอาทิตย์ที่ 5 นะครับผม
ใช่แล้วผม
มกราคม ตอนนี้ก็กำลังรอนะครับ เซตบอกกันเรียบร้อยนะครับกำลังคุยกันว่า เอ๊ะยังไง ใครพร้อมหรือยังนะครับผม
ตอนนี้แค่รอเวลาเริ่มนะครับผมการแข่งขันก็จะเริ่มขึ้น
ใช่ โดยทั้งสองคนนะครับ เคยแข่งกันมาแล้วครับในครั้งที่แล้วเนี่ยพี่แพทริกก็แพ้พี่ยูไป
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ส่วนรอบนี้มาดูกันว่าพี่แพทริกจะล้างคืน
deck เดิมเลย
พี่ยูได้ไหม ใช่แล้ว คือทั้งสองคนเนี่ยก็ยังเป็น deck เดิมเสมอมานะครับผม
ใช่ พี่แพทริกนะครับ ก็ยังเป็นเล็ก deck เรจิราโก VSTAR นะครับผม
ใช่แล้ว
ครั้งที่แล้วพลาดท่าโดนเรเดียนลิซาดอนตี
ใช่ครับผม
โอกาปอง
ใช่แล้ว
นะครับดูว่า
มาดูกันว่ารอบนี้เขาจะแก้มือยังไง
ใช่ใช่ทางพี่ยูครับก็เช็คมือถือ
ตอนนี้เราระหว่างการ set board นะครับผม
นะครับ
อะไรมาการแข่งกันเราจะเริ่มต้นแล้วครับผม
เริ่มแล้วครับ พี่ยูเปิดมาเป็น โอ้โห
โอ้โหแล้วพี่แพทริกเปิดมาเป็นเรเดียนลิซาดอนอย่างนี้
โรตอมวีนะครับ ครับตัวในใจของครั้งที่แล้วเลยที่โดนไป
ใช่แล้วผม
ใช่ครับ เปิดมาเป็นเนสบอลครับ หาโปเกมอนพื้นฐานนะครับ วางที่ bench
คือตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า การที่เล่นเรจิดาโก้แล้วเปิดมาเป็นตัวอย่างเงี้ยคือค่อนข้างลำบากแล้วในช่วงต้นเกม
ใช่ เพราะค่าหนีมัน3เลยนะครับผม
ใช่แล้วครับผม ก็คืออาจจะต้องหาสับเปลี่ยนโปเกมอน ในช่วงระหว่างนี้ก็คือต้องปูบอร์ดก่อน
ใช่ ใช่ครับ พี่ยูเริ่มแล้วครับผม โอ
คือ้อาจจะยอมแลกโดนเรเดียนให้ไพ่ไปก่อน แล้วตัวเองค่อยสวนก็ได้
ซึ่งตอนนี้พี่แพทริกก็เช็ค deck นะครับผม เช็คว่าอะไรติดภัยนะครับ เป็นการเล่นที่ดีมากครับ ละเอียดสุดๆเลยครับ เช็คทุกอย่างนะครับผม รู้สึกจะเช็คอีกรอบครับ 3 รอบนะฮะ เป็นการเช็คที่ดีครับ เพราะว่าช่วงต้นเกมสามารถที่จะเช็คได้
ใช่แล้ว โอ้โห ระหว่างมันเป็นเรจิดาโก้วีนะครับผม
ใช่ ยังไม่วางเป็นโอกระป๋อง
ใช่แล้ว ก็คงจะต้องวางเพิ่มแหละครับผม แต่เหมือนสับอย่างนี้ไม่แน่ใจว่าจะลงตัวเดียวเลยไหม
ใช่แล้วครับ ตอนนี้แต่ก็ตอนที่สับอยู่กำลังคิดอยู่นะครับ ว่าจะยังไงดี
ใช่แล้ว
พี่ยูก็เช็คอยู่นะครับว่า
โห แล้วฝั่งคุณยูนะครับผมเปิดมาเป็นโลตอมวี
นะฮะ ใช่
ถือว่ายังดีนะครับที่มันไม่ได้ติดไพ่
ก็กำลังเช็คและกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะโรตอมวีฉันจะยังไงต่อดี
<laughs>
ซึ่งตอนนี้เรายังไม่เห็นมือ
ใช่แล้ว
นะครับ
อะไรติดจี้พืชให้เรจิดาโก้ครับผม โอ้ผ่าน turn เลย
ผ่านเลยครับผม
คงไม่กล้าลงอิคิริโกะเพราะว่ามืออาจจะดีเกินไปเราไม่อยากอิคิริเทก็ได้
ครับ คือสังเกตพี่แพทริกนะฮะ ลงเรจิดาโกวีสตาร์เนี่ย คือกะว่าเธอน่าจะวิวัฒนาการ
ใช่แล้วครับ
ถ้าเป็นโลโอกระปองเนี่ย ติดระบำเขียวขจี เขาก็จะจั่วได้อีกหนึ่ง
ใช่แล้ว โอ้โหแล้ว
ใบนะครับ
ทีนี้พี่ยูครับผมใช้เป็นเปเปอร์หยิบมาเป็นการ์ดการรักของเขาเลยใบนี้
โอ้โห ใช่ครับ Precious Carry นะครับผมเป็นมือป๊อกมากครับสามารถนำโปเกมอนพื้นฐานนะครับวางบน bench ได้เลย
ครับผมวางตามใจชอบได้เลยนะครับสำหรับ Precious Carry
ใช
และคือ่การ์ดใบนี้นะครับไม่เคยอยู่ในไพ่ของพี่ยูเลยยังกระเสกออกมา
ใช่ครับแกมีเวทมนต์
ใช่แล้ว
การ์ดลูกรักเลยครับมาถึงก็ พี่พิติกวาง V-Star ครับ
ยื่นป้าย V-Star มาให้นะครับผมแล้วมีของพี่ยูด้วยนะครับผมเป็นจอยเกม
ทั้งคู่ครับ
V-Star
อย่างสวยนะครับผม
สวยมาก
อันนี้ก็เช็คกันอีกรอบนะครับ
Precious Carry นับโปเกมอนพื้นฐานนะครับลง bench ได้เลยเป็นป๊อปโป
เราเป็นโปโปกับฮิโตคังเงะฮิโตคังเงะตัวที่2ครับ
ใช่เลย ยังไม่แน่ใจว่าจะมีเป็นโยมาวารุไหม
อืมเออ
โอ้แล้วลงเป็นนกจั่วเลยนะครับผมรีบเลย
รีบเลยครับผม
แล้วเหมือนอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นโยมาวารุไหม
ใช่ทีนี้ก็จะปูบอร์ดได้เรียบร้อยเลยครับ
ใช่แล้วครับผม
หรือยังไงหรือเป็นเอนเต
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับถ้า
ใช่
แต่ ดูจากมือแล้วน่าจะลงเป็นโยมาวารุนะครับผมและจริงด้วยนะครับผมลงมาเป็นโยมาวารุ
เป็นโยมาวารุแล้วครับตอนนี้ โอ้
ตอนนี้บอร์ดคุณยูครับแน่นมากแล้วครับผม
ใช่ครับผมซึ่งพี่แพทริกมี2ตัวเอง
ใช่แล้วก็คือทางพี่แพทริกเนี่ย การที่ไม่ได้ลงโอกระปองเพิ่มเนี่ยค่อนข้างยาก
โอ้โห my god
อะไรนะครับ
โอ้โหหินเขียวครับ
หินเขียวเป็นอะไรครับ
หินปิดผนึกแห่งพงไพร
ทำไมล่ะครับ
ติดที่โลตอมเลย
เอาแล้วใช้เลย
มือป๊อกมาก
มีทุกอย่างครบแล้วไม่ต้องกด paper ไม่ต้องอะไรเลย
โอ้โหสุดยอดครับ
อ๋อก็คือกด
โอ้
paper เรียก2อย่างนี้ไปแล้ว
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ใช่แล้ว แล้วกดหินเขียว search เป็นอะไรไม่แน่ใจนะครับผมแต่ใช้ V-Star ไปแล้ว
แต่เหมือนเห็นในมือเมื่อกี้มีลูกอมประหลาดด้วย
ก็คือเตรียมพร้อมสำหรับ turn หน้าแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือไม่กลัวโดนนันจโมจากพี่แพทริกเลย
ใช่อ้าวการ์ดตกครับผม
โอ้โหแล้วเสกการหรือเปล่า
<laughs>
เปลี่ยนไพ่
ไม่ใช่เป็นเปลครับที่ตกเมื่อกี้มาแอบดูอยู่
และเชิญตัดครับผม <chuckles>
แอบดูอยู่นะจ๊ะ นะครับผม โอเค
ตอนนี้พี่ยูอุ่นใจแล้วนะครับผมสำหรับโปเกมอนมาครบอย่างนี้
ไม่ถูกน็อกแล้วไม่มีตัวขึ้นมาแทนแล้วนะครับ
แล้วโลตอมจวด3ผ่าน turn เลยครับผม
แต่ตาพี่แพทริกครับเข้า turn มามีพลังงานพืชอยู่1ใบครับ
เหมือนพี่แพทริกจะขาดของเยอะเลยนะครับผมสำหรับ
ใช่ครับบนมือมีเลจิดาโกวีสตาร์จริงๆด้วย
เล่นครั้งนี้ ใช่แล้วแล้วก็เป็น Hyper Ball นะครับไม่แน่ใจว่าทิ้งอะไรไปบ้าง search เป็นโปเกมอนอะไรก็ได้นะครับขึ้นมือก่อนเลย
ผมว่าต้องเป็นโอกาปองแน่ๆครับ หรือยังไง
ว่าน่าจะใช่นะครับผมเพราะว่าต้องการจั่วแล้ว
ใช่ครับใช่
turn นี้กดอีกคิดอีเทคไม่ได้แล้วด้วย
ใช่
แล้วเป็นโอกระปองจริงครับผม
จริงๆด้วยครับผม เอ๊ะหรือว่าเมื่อกี้ที่เขาหาหลายรอบเนี่ยเขาอาจจะหาอิคิริงโกะก็ได้
แต่ว่ามันผ่าน turn ไปแล้วเขาก็เลยแบบว่า
ใช่ อาจจะติดไพ่
ใช่แล้วอาจจะใส่ใบเดียว
หรือยังไงไม่ทราบได้นะครับ อา
ตอนนี้แบบว่าพี่ยูนำหน้าไป1-9นะครับผมสำหรับบอร์ด
คือถ้าผมเป็นพี่แพทริกก็คงเครียดอยู่
ใช่แล้ว
ฝั่งนู้นมือดีมาก
ใช่แล้วครับผม
โอ้โฮตั้งได้เต็มเลยพร้อมรบ
ก็คือสำหรับพี่ยูเนี่ย Precious Carry ใบเดียวคือฟื้นเลย
ใช่ โอ้โฮแล้วแถมมี หินเขียวด้วยนะครับหินปิดผนึกแห่งพงไพร
ใช่แล้ว
อื้อฮือ
แล้วโวเป็นเลจิดาโกวีสตาร์ครับผม
โอ้โฮพี่แพทริกสั่นขาเลยครับผมแบบอื้อฮือ ยังไงดีจะใช้เลยไหม V-Star
น่าจะเครียดพอตัว เอ้ยอ๋อยังไม่ได้ลงหรือเปล่าครับเมื่อกี้หรือว่าดึงขึ้น
ลงแล้วลงแล้วพี่ยูหยิบมาดูครับ
อ๋อตกใจหมดนึกว่าหาย
ใช่ก็จะใช้ท่านะครับผม V-Star หรือเปล่าพี่ยูก็เลยเอามาอ่านดูนะครับ
นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับสำหรับพี่ยูที่เจอกับเรจีดาโก้วีสตาร์ผม
ใช่ครับภาพไม่ได้ค้างนะครับ
<laughs> แล้ว
<laughs> ต่างคนต่างนิ่ง
ติดจี้มือไปที่เรจีดาโก้วีสตาร์
เอานันจาโมก่อนเลย
ผมว่าแล้วว่าต้องโดนนันจโมนะครับผม
เพราะว่าของบนมือมีครบ
ใช่แล้ว
ใช้ V-Star แล้วด้วย
ใช่แล้ว
ถือว่าเป็นการแก้เกมที่ดี
ก็คือ ใช่ครับผมของที่ search มาก็ต้องกลับลงไปใหม่
ใช่
ไม่แน่ใจว่าให้ดูอะไรอ๋อของ
โอ้โหโชว์ให้ดูเลยครับว่าของดีไปแล้ว
ว่าพร้อมแค่ไหนใช่แล้ว
พร้อมมากแค่ไหนนะครับซึ่งไปอยู่ใต้กอง
ใช่แล้วคือยากแล้วแต่เบนซ์เต็มอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะมี
ลำบากเลยทีนี้
ของแบบว่าสับเด็กคืนไหม
ใช่แล้วก็โอ้ย
แล้วเหมือนเฮเลสเป็นดอน
ด้านดำ
EX นะครับผม
ใช่ SR ด้วย
ใช่แล้วคนนี้
คนนี้
ไม่หรูจะตีไม่แรงนะ
<laughs> โอเคครับทีวีก็ดูมืออยู่ครับว่าจะจัดการเล่นยังไงนะครับเพราะว่าตั้งได้แล้ว3ตัว
ใช่แล้วครับผม
ที่เบนซ์นะครับ
คือต่อให้ลิซาดอนเนี่ยจะตีมายังไงครับผมสุดท้ายก็แพ้โอกาปองที่ตีคูณ2เหมือนเดิมครับผม
ใช่ใช่แต่อย่าลืมครับในครั้งที่แล้วโอกปองโดนเรเดียนทิสดอนของพี่ยู
ใช่แล้วก็โดนคูณ2 เหมือนกัน
สวนกลับคืน โอ้โห
และเป็น1ไพรด้วย
ใช่ใช่
แต่คิดว่าเลทเกม
ใช้เป็น
ภาชนะผืนปฐพีครับผมทิ้งเป็นไฮเปอร์บอลนะครับผม
ภาชนะแห่งพีใช่ แล้วก็เลือกจี้ไฟกับจี้พืช
เป็นจี้ไฟกับจี้พืชครับ
ใช่แล้วครับแล้วกำลังคิดอยู่ครับระหว่างสับเนี่ยสั่นขาไปด้วยครับผมแบบยังไงดีเนี่ย ยังไงดีเนี่ย
คิดว่า turn นี้ยังไม่ได้ตีนะครับผมเพราะว่ายังต้องเอาเรเดียนลิซาดอนลงแล้วก็ติดจี้ให้กับ
อืม
เรจิดาโกวิสตาด้วย
ครับหาต่อครับ หรือ อ๋อให้ตัดเลยครับผม
แปลว่าจะไม่ search ละ
แสดงว่าจะเริ่มแล้ว เอ๊ยยังไงต่อยังไงต่อ
และเหมือนพี่แพทริกจะเก็บ V-Star ไว้กด
อ๋อใช้
ในอนาคตหรือเปล่า
ระบำเขียวขจีครับ
โอ้แล้วได้เป็นไฮเปอร์บอลอีกแล้วครับผมเต็มมือไปเลย
ใช่ครับ ซึ่งเขาก็สามารถที่จะเรียก ตัวอื่นขึ้นมาได้อีกนะครับขาดจี้ไฟ
โอ้แล้วพี่แพทริก สับ ขาสั่นยิกๆเลยนะครับผมผมจะตื่นเต้นกับสำหรับแมตช์นี้
ใช่คือติดจี้พืชไปแล้วและยังไงต่อ ดูเช็คแล้วครับจะกด V-Star ไหม
เหมือนว่าอยากตีก็ต้องกด V-Star นะครับเพราะว่า2ไพ่แรกก็โอ้พระผ่าน turn เลย
เอาเป็นผ่านเทิร์นเลยครับผมทั้งคู่ต่างประจันหน้ากันนะครับผม
แล้วโอ้โหแล้วจั่วที่ได้มาเป็นเปเปอร์แล้วใช้เลยครับผม
โอ้โห มือป๊อกอีกแล้ว
โอ้โหแล้วหยิบเป็นอะไรเอ่ยคนนี้เขาไม่เคยพลาด
คนนี้นี่ใช่เขาหาของได้เลยเป็นลูกอมแน่ๆหนึ่งลูก
ใช่แล้วจังหวะนี้คือพี่ยูเนี่ยครับตัวพีเจสแล้ว
นั่นไงแต่ว่า ใบต่อไปนะครับไอเทม
ไอเทมมาเป็น เป็นลูกอมประหลาดนะครับผมเหมือนจะหยิบใบเดียวเลย
อะไรดี ไอเทมติดโปเกมอนเป็นอะไรดี
เหมือนผมจะจำได้ว่าบนมือเขาเนี่ยมี
อ๋อไม่ เช็คก่อน
ด้อนดำนะครับผม
ใบเดียวใช้เลยครับ
แล้วใช้เลยครับผม โอ้แล้วโอ้โฮแล้วครับผม
โตเลยครับผม คือจังหวะนี้ต้องตีแล้ว
ใช่แล้วจังหวะนี้ได้ไพ่ก่อนเขาน่าจะได้เปรียบกว่า
ใช่ ก็จะติด 2 จี้ไฟให้กับลิซาดอน EX นะครับ แล้วก็อีกจี้หนึ่งให้กับโรตอมแน่นอน
ใช่แล้วครับ แล้วปกครองแดนชำระล้างนะครับนำจี้ไฟมาติดให้โปเกมอนเราตามใจชอบเลยครับผม
อะ ติดที่ ฮิโตะคาเงะอีกใบหนึ่งครับ เหมือนจะใช้มือชี้ๆเมื่อกี้นะครับ แสดงว่ามีทางที่จะหนีโรตอมข้างบนละ
อืม โดยที่ไม่ต้องติดจี้
ใช่
หรือเปล่าครับ
หรือเปล่า หรือเปล่า ยังไง เมื่อกี้เขาชี้ไป
เพราะว่าสุดท้ายก็ต้องหนี1หรือเปล่าอ้าวแล้วติดเป็นตัวด้านล่างจริงด้วยอ๋อมีจี้ไฟอยู่บนมือนะครับผมแล้วก็มีสับเปลี่ยนด้วย
อ้าวติดจริงๆด้วย อ๋อ โอ้โฮ มือป๊อกอีกแล้ว
ขนาดโดนนันจโมนะครับเนี่ย ผมยังขนลุกแทนเลยอะ
นี่ มัน <tsk> Lucky Man ชัด
โอ้แล้วใช้เป็นสับเปลี่ยนนะครับผมชายคนนี้ไม่มีอะไรเอาเขาลงได้
ๆ ใช่ครับ นอกจากลิฟต์
อืมลิฟต์
ใช่ครับ
ขึ้นลงขึ้นลง
ถูกต้อง
โอ้โฮตกใจเลย
โอ้โฮ เกือบจะแป้กแล้วครับตรงนี้
โอ้โฮตี180นะครับผมสำหรับตอนนี้ยังไม่ได้ take prize นะครับสำหรับพี่แพทริก
แต่สำหรับพี่แพทริกเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะเตรียมการแผนที่ เลดี้เรอนเนี่ย ยอม
ใช่แล้ว
มอบ
ครับผม
หนีก็ยาก
ใช่แล้ว
ให้1 ไพ่ดีกว่า
ใช่ครับ สำหรับ1ไพ่แรกไม่มีอะไรเสียหายครับผมแล้วตีไปเลยครับผม Burning Dark 180 Damage ครับผม
ตีไปเลยครับผม และแน่นอนครับ เอาเลจิดาโกวิสตาขึ้นมาครับ และบนมือก็มีจี้ไฟ1ลูก
ใช่แล้วครับ
ทีนี้เหลือเพียงแค่กระสุนครับ มังกรที่จะอยู่ใน drop นะครับ
ติดจี้มือเลยครับผม ก็คือพี่แพทริกเนี่ยตอนนี้สามารถเรียกเป็น คิจิกิกิสึมาได้แล้วเพราะว่า
ใช่
turn ที่แล้วโปเกมอนหมดสภาพแล้วใช้เลยครับผม
ใช้เลยครับผม จั่ว 1
โอ้จั่วเบ็ด
คันเบ็ด
จั่วซับพลังงาน
และสับเปลี่ยน และเป็นเลจิลาโกวีอีกตัวนะครับ
โอ้โฮ
กระสุนยังไม่มีเลย
บอกเลยว่า ตอนนี้ยังไม่มีท่าตีเลยนะครับผมแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังไม่ได้กด
ใช่ครับ
V-Star
ใช่ ก็เครียดอยู่ครับ ตอนนี้สั่นขายิกๆเลยครับผม ยังไงดี
แล้วลงมาอีกตัวครับผม
เป็นตัวตีรองใช่
ใช่แล้ว แล้วเหมือนจะกด V-Star เลยไหม
ยังไง
เขายังไม่มีท่าตีเลย
ยังไง
ยังคิดหนักนะครับผม
คิดหนักนะครับ ยังไงดี
จังหวะนี้
เป็นการเล่นที่เสี่ยงครับตรงนี้
ยังไงก็ต้องตีใช่แล้ว
ใช่
แล้วเหมือนจะใช้เป็น Hyper Ball นะครับเฮ้ยโอ้โฮขาสั่นยิกๆๆๆๆๆเลยครับผม
โอ้โห เป็นผมผมก็เครียดขาสั่นเหมือนกันครับ
ใช่ครับผม
คือ ถ้าเราไม่ตีเขาเนี่ย ตาหน้าเราโดนแน่
ใช่แล้ว คือในใจพี่แพทริกอาจจะยังอยากเอา Poppo ที่อยู่ด้านล่างอยู่หรือเปล่า
ใช่
ผมว่ายังไม่อยากให้ Pidgeotto เหมือนกัน
คือ Hyper Ball ครับผม
แต่เหมือนจะเอาเสกโปเกมอนอีกตัวหนึ่งครับน่าจะเป็นโอกาปองหรือเปล่า
ใช่ โอ้และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของพี่ยูก็คือ หัตถ์พระเจ้าครับจั่วมาแล้วได้เลย
อืม ใช่แล้วอย่างกับเสกการ์ด
นันจโมแล้วได้ของดีอีก
เขาเคยเป็นนักมายากลนะครับผม
<laughs> สุดยอดเลยครับผม
ไม่ว่าจะโดนอะไรเขาจะกลับมาตลอด
ใช่ครับผม พี่แพทริกก็จะแก้เกมยังไง
แล้วเหมือนได้คิวเรมมาจากการใช้ไฮเบอร์บอลนะครับผม
Hyper Ball เลือกคิวเลมมานะครับ
โอ้จังหวะนี้
โอ้โห จังหวะนี้จะยิง3
ใช่แล้วเขาเหมือนจะเล็งไปที่ป๊อปโปะฮิโตคางิแล้วก็โยมาวารุครับผม
ไพเลย แต่มันก็แลกมากับการที่จะต้อง
ทอจี้
ใช่ 3 จี้เลย ทีนี้ก็จะกลายเป็นเลจิดาโกแขนด้วน
อะไรกดเป็นงานวิจัยครับผม
จัวทิ้งหมดมือจั่วใหม่7ใบนะครับ
โอ้โห
เรามาคอยลุ้นกัน
การที่ตีท่าคิวเลมนะครับผมก็คือเขาอาจจะคิดว่าตัวด้านหน้าเนี่ยไม่สามารถน็อกได้ก็เลยทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ไพ่ก่อน
ใช่ ก็ถ้ายิงได้นะครับ อาจจะเป็นสมาโยรุ โยมาวารุ
ใช่แล้ว
นะครับ แล้วก็ ฮิโตคังเงะตัวข้างหลัง แล้วก็ปโปะ
ผมว่าพี่แพทริกเนี่ยเขาคิดถูกนะครับผมที่จะต้องตีท่านี้เพราะว่าโอกาปองเนี่ยก็สามารถน็อกลิซาดอนได้เหมือนกัน
ถือ จากนั้นใช้ภาชนะผืนปฐพีครับ ใช้ไหของเราเลือกจี้พืชมา2ใบ เอ๊ะ เหมือนเตรียมไว้ว่าเขาจะต้องทิ้งจี้แน่ๆ
ใช่แล้ว ใช่ครับผม ก็คิดว่านะครับผมหลังจากตีไปแล้วน่าจะต้องคิดเรื่องตัวตีรองอีกสักตัวหนึ่งเพราะว่าพี่ยูเนี่ยอาจจะบอสโอกาปอง พืชมาตีแทนเลจิดาโก้ไปแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้พี่ยูเขาไม่กลัวแล้วเขากลัวแค่โอกาปองที่ตี2เท่า
ใช่ครับใช่ ซึ่งพี่ยูเองก็ยังไม่ได้ ทิ้งเลลิซาดอนไปนะครับ
ใช่แล้วครับผม
ยังเป็นตัวอันตรายของเขาอยู่ ใช่
ก็คือต่อให้พี่แพทริกเนี่ยจะ take ไป3ไพ่เนี่ย สุดท้ายดอนก็ยังตีแค่2-7ก็ยังต้องขาดอีก1ไพ่เพื่อตี300น็อกได้ทุกตัว
ใช่ ใช่ใช่ของทางฝั่ง อภิแพทริกนะครับผม เอาละครับตอนนี้
นะเหมือนจะโจมตีเลยหรือเปล่าครับผมดูจากมือแล้วตีจี้แล้ว
เริ่มแล้วครับผม
แต่ถ้าวีสตาร์เนี่ยพี่แพทริกก็ยังกักไว้อยู่
ยังไงต่อดี ใช่ ตอนนี้นะครับผม เอ๊ะ มี Prime Catcher อยู่ในมือนะครับ
โอ้โหดูเหมือนว่าจะแขวนแล้วก็ตีด้วยหรือเปล่า
ยังไงดี
เราเช็คหลุมนะครับว่ามีท่าตีอะไรไหมที่นอกจากคิวเลมเหมือนจะไม่มีครับผม
ใช่ ก็ต้อง all in ไหมครับตอนนี้
ขอเช็คอีกสักรอบนะครับผมพอแล้วเลือกเป็นคิวเลมแน่นอน
ใช่
แล้วเหมือนจะตีเลยครับผม
โอ
นั่นแหละครั้บผม
3 เป้าครับ ตามที่ว่าไว้จริงๆด้วยครับ
อ๋อโยมาวารุ ลิซาโดะแล้วก็เป็นป๊อปโปะนะครับผมหมดสภาพเลย take 3ไพ่ผ่าน
ใช่ถอดจี้เลยครับ
ครับผม
จังหวะนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เฉียบคมมากครับ
ใช่แล้วครับผม
ก็ต้องแลกมากับที่ลิซาดอนดำนะครับ จะต้องโจมตี 270
ใช่แล้วครับผม take 3ไพ่
ใช
ก็คือตอ่นนี้นะครับผมพี่ยูเนี่ยจะเหลือ5ไพ่ส่วนพี่แพทริกเนี่ยจะเหลือ3ไพ่
ใช่ ทีนี้เรจิดาโกวิสตานะครับ เลือดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ครับผม280ครับผม
ใช่ 270 ตีก็เหลือเลือดอยู่10
ใช่แล้วก็ยังขาด damage อยู่
ใช่ ตอนนี้ลงเป็น
สเตเดียมพังทลายครับผม
อะไรนะ ใช่ครับ
อาจจะทำให้เบนซ์เหลือ4ครับผมแต่ลงตอนนี้เหมือนจะไม่ทันแล้ว
ลงมาเป็นเอนเตครับ
แล้วลงเป็นเอนเต้ครับผม
ติดจี้จากมือ
อาติดจี้ไฟครับผม
นะครับเหมือนจะเอามาเป็นตัวตีรองเลยนะครับ แต่ว่า ก็ต้องติดจี้อีกหนึ่งใบ ทีนี้ก็ต้องคิดตอนนี้เกมมาที่ทางพี่แพทริกแล้วครับได้เปรียบแล้วนันจาโม
ใช่ปรากฏเป็นนันจโมครับผม
กำลังจะบอกเลยครับว่ามือพี่แพทริกเยอะมากโอ้โหสู้กันแบบว่า ผัดกันไปผัดกันมา
ใช่แล้วคือต่างคนต่างไม่ยอมกันนะครับผม
ใช่
สำหรับพี่ยูเนี่ยอาจกำลังจะหาเป็น counter catcher นะครับผมเพื่อเอาโอกาปองตัวด้านหลังมาตีเพื่อไม่ให้มีตัวตีรองสำหรับพี่แพทริกครับผม
ใช่การจุดอ่อน
ใช่แล้ว
เพราะว่าตัวลิซาดอนดำเนี่ยแพ้พืช
ใช่แล้วครับผม แล้วลงเป็นฮิโตะคังเงะอีกตัวหนึ่งนะครับผม
ใช่ครับนันจาโมได้มาครับถือว่ามือป้องอีกแล้ว
ใช่แล้วผมคือไม่ว่าเขาจะโดนอะไรมาเขาจะกู้สถานการณ์มาได้ตลอด
ใช่ Mister Lucky Hand นะครับผมตอนนี้ อ้าวแล้วเนี่ยครับ
นั่งคำนวณ damage
ขาดไป10
มันน่าหงุดหงิดตรงนี้แหละครับผมสำหรับดอน
ใช่ ใช่ จริงๆเมื่อ
โอ้แล้วมีลูกอม
ตีไปแล้วจริงๆด้วยครับ 270 damage
โอ้ 270 damage นะครับผมขาดไป 10
คือ เมื่อตะกี้ที่นับจี้เนี่ยอาจจะหวังได้ว่าจะได้ผ้าคาดหัวสู้ตาย
โอ้โหอันนั้นจะหายากนิดนึง เพราะว่าต้องกดเปเปอร์แต่พอกดนันจโมก็ต้องรูน50-50
ใช่ใช่ ซึ่งพวกเราจะเรียกว่าผ้าคาดหัวภัยตาม
ใช่แล้วครับผมไพ่ตามบอก30
ใช่ครับ ทีนี้มาทางฝั่งเกมพี่แพทริกต่อนะครับผม
ตอนนี้สิ่งที่พี่แพทริกต้องทำนะครับคือการเอาเรจิดาโกวีลงแล้ว โอ้แล้วเหมือนโอ้โหเป็น
โอ้โห
เจมิงทาวเวอร์ครับผมปิดความสามารถไอเทมติดโปเกมอนครับผม
ใช่ครับผม
เรจิดาโกวีสตาร์ที่อยู่ด้านหน้านะครับค่าหนี3เนี่ยค่อนข้างหนียากเหมือนกัน
แทบจะ ต้องสับเปลี่ยนโปเกมอนแต่พี่แพทริกยังมีท่า VSTAR อยู่
วี ถ้าวีสตาร์อยู่ใช่แล้วครับผมและเหมือนจำได้ว่าเหมือนพี่แพทริกนี่จะมีสับเปลี่ยนอยู่ในหลุมด้วย
ใช่ ใช่จริงๆตามเมื่อกี้ก่อนนันจโมแกก็มี Prime Catcher อยู่นะ
ใช่แล้ว
ถ้าไม่โดนนันจโมเนี่ยแกแบบ ขึ้นมาต่อได้
เธอนี้แกก็น่าจะเล็งตัวอื่นแกน่าจะกักของไว้ครับผม
ใช่ครับผม เอาละ มาดูเกมกันต่อครับตอนนี้กำลังคิดกันอยู่ในวิธีทางที่จะแก้เกมนะครับเช็ค drop แล้วครับ
ก็คือแบบว่า เอ็ก ลิซาดอนนะครับผมถึงแม้ว่าจะแพ้ทางแค่โอกาปองตัวเดียวแต่ว่ายังมีเอนเต้ไว้ส่วนโอกาปองเหมือนเดิม
ใช่ แล้วก็เรเดียนลิซาดอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถูก
อ๋อแล้วกดไปสับเปลี่ยนเลยนะครับผมจากบนมือนะครับผมมีอยู่แล้ว
โอ้โห
โอ้โหแล้วพี่ยูถอดใจแล้วนะครับผม
ครับต่างคนต่างมือดี
<laughs>
โอ้โหเตรียมที่จะเก็บแล้วครับตี
โอ้แล้วตีไปเลยครับผมไม่สนใจโหเหลืออีกหนึ่งรางวัลเท่านั้น
น็อก ลิซาดอน EX ลงไปได้ครับผม
โหแล้วพี่ยูนะครับขึ้นเป็นเอนเต้อย่างที่คิดเอาไว้
โอ้โหคราวนี้เขามาล้างตาได้แล้วครับผม
อ่ะ แล้วเหมือน
เยี่ยมกดเยี่ยมเลยโอ้เหมือนรู้ว่าผมจะพูดอะไรพี่แพทริกกดเยี่ยมให้เลย
โอ้โห แล้วเหมือนว่าต้อง concede เลยหรือเปล่าเนื่องจากไม่มีจี้ไฟนะครับผม
ยังไงต่อสิ ถ้ามีจี้ไฟอีกหนึ่งจี้ก็
โอ้แต่เหมือนมี Counter Catcher ครับผม
งานจะมาเข้าพี่แพทริกเหมือนกันเพราะว่าไม่มีจี้
ใช่แล้ว
ตัวตีรอง เอาละครับถือกับวัดใจกันสุดๆ
โห
ตอนนี้คุณซีเก้ง
ไม่แน่ใจว่าใช้ฝีเท้าเร็วไปยัง โหคุณซีเก้งอะไรครับผมได้ยินนะเมื่อกี้
ลุ้นไปด้วยไหม
ลุ้นครับผม โอ้โหแล้วทิ้งเป็นพีเจสเลยเพราะว่าไม่ได้โตแล้วกับโอฟินนะครับ
ว่าในมือจะมีอะไร ใช่ครับ
search โปเกมอนอะไรก็ได้หนึ่งใบ
ใช่
โหสำหรับ พี่ยูตอนนี้ก็เป็นงานยากเหมือนกันนะ
เดาไม่ออกเลยครับตอนนี้ว่าอ๋อเป็น
โอ้โหเป็น ลิซาดอน EX ครับผม
เลซิซดอน EX นะครับผมตอนนี้คือลุ้นไปด้วยครับภาคผิดๆถูกๆไปแล้ว
ใช่แล้วคือตอนนี้เนี่ยพี่แพทริกเนี่ยยังไม่ได้กด V Star นะครับผมทุกคนก็คือเขาสวนได้เสมอ
ใช่ครับผม
โอ้โห
มีลูกอมประหลาดในมือด้วย
โอ้โหแล้วมีทุกอย่างเลยนะครับผม
โอ้โห
แล้วปกครองแดนชำระล้างเลย
สุดยอดเลยครับ แต่จะมีอ๋อมีจี้ครบด้วย3 ใบ
อ๋อแล้วมีจี้ครบโอ้โห แต่ว่าเอนเต้เนี่ยเหมือนจำไม่ผิดน่าจะหนี3นะครับผม
ใช่ครับแต่ไม่ต้องการหนีแล้วครับจังหวะนี้ all in ไหมเอ่ยตีไหมเอ่ย แต่ว่า
เหมือนพี่แพทริกจะไม่หนีนะครับผมน่าจะเอนเต้ตีไปเลยเพราะว่า เขาคิดว่าไม่มีตัวตีรองแล้ว
พี่ ยูไม่เอาเอนเต้หนีครับผม
อ๋อเออ พี่อยู่ครับผมลืม
หรือยังไงหรือยังไง
แล้วติดเลย
เราน่าจะลุ้นไปกับเขาด้วยครับแต่
โห
Counter Catcher บนมือ
จะมีทั้งเคาน์เตอร์และมีทั้งบอสเลยนะครับผม
ยังไงดี
แต่เหมือนว่าต้องตีตัวด้านหน้านี่แหละเพราะว่าเป็นตัวเดียวที่มี energy ครับผม
ใช่ใช่แล้วก็ไปลุ้นเอาครับ
โหแล้ว
นับแล้ว
ตีเลยครับผม 3 6นะครับผม
3 นับไพรแล้วครับผมจะทำยังไงได้ครับ
โห 12 14เอาเหมือนจะคูณ2เป็น280หรือเปล่า
ใช่ครับ ถือว่าคูณ2ก็น็อกได้นะ
ใช่แล้วครับผมสำหรับเบนซ์ตอนนี้ถึงจะมีไม่มากแต่ว่าคูณ2
ตีเลยครับผมน็อกทันทีครับ
โอ้โหน่าจะตีเป็น 280นะครับผมเทคก่อนเลย 2 ไพ่
เทค 2 ไพ่ซึ่ง
แล้วได้ผ้าคาดหัวที่อยู่ในไพ่มาครับผม
ครับพี่แพทริกครับ
โอ้ยพี่แพทริกไม่รอช้าเลยน่าจะกด
จะทำปาฏิหาริย์อีกไหม
V Star เพื่อจบเกมเลยไหมอ่ะแล้วลงเป็นเนสบอลครับผม
ถ้า แต่ว่าเขาต้องหาจี้ทั้งหมด3จี้นะ
ใช่แล้วครับผมอ่ะแล้วมี Prime Catcher ที่อยู่ใต้ deck นะครับผม
ใช่คิจิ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 สึก็ยังไม่ได้ใช้
ใช่แล้วครับผมอ่ะแล้วลงเป็นโอกาปองอีกตัวหนึ่งครับผมสิ่งที่พี่แพทริกต้องหามีแค่3อย่างนะครับคือ สับเปลี่ยนจี้พืช
อืม อืม
แล้วก็อะไรสักอย่างที่จะช่วยชีวิตเขาได้เพราะตอนนี้แค่ตีก็จบแล้ว
ใช่ครับผม
โอ้โหแต่ตอนนี้ไม่น่าเอากระปองตีแล้วเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นเอนเต้ น่าจะตีเป็นท่าที่แบบว่ามี damage อาจจะเป็นเกราติน่าก็ได้
เช็คแล้วครับ เช็คแล้วครับเช็ค drop นะครับเพื่อบางทีอาจจะใช้ท่า V-Star
ใช่แล้วครับผม
คิจิคิจิสึก็ยังไม่ได้ใช้
ทีนี้เนี่ยต้องคิดดีๆแล้วนะครับว่าจะใช้อะไรก่อนหลังดี
ดูซิว่า ใช่ นิ่งแล้วครับตอนนี้ภาพไม่ได้ค้างนะครับผม
<laughs> อ่ะแล้วเหมือนจะใช้ไหที่อยู่บนมือนะครับผม
ครับ คิดวิธีที่จะติด 3G ให้ได้นะครับ ซึ่งทุกตัวของพี่ยูเนี่ย2ไพ่หมดเลย
ใช่แล้วครับผม
จะมีตัวที่ตีง่ายที่สุดก็คือโรตอมวี
ใช่ผมเลือด190เนี่ยสามารถพอดีคำได้เลยอะไรใช้เป็นกู้คืนพลังงานพิเศษครับผมมีพลังงานได้สูงสุดถึง4ใบนะครับที่เป็นพื้นฐาน
ใช่เอาไหม ดูมือก่อน
แล้วดูมือแล้วน่าจะหยิบแค่3หรือเปล่า
ดูไหมเอาไหม
เพราะว่าเลจิดาโก้เนี่ยใช้แค่3ก็พอแล้ว
ซึ่งเผื่อไหม ยังไงครับ
อ๋อแล้วหยิบเป็นแค่นี้ครับผม
ซึ่งในอ๋อเพราะในมือแกมีสับเปลี่ยนนะ
ใช่แล้วเหลือแต่ตีก็จบแล้ว
ใช่แต่ว่าจะติดยังไง
โอ้โหแล้วจั่วหนึ่งครับผม
ระบำเกวจีครับ
เอาแล้วจั่วเป็นเรจิดาโก้วีสตาร์ครับผม
วีสตาร์รักแกมากเลยครับขึ้นมือตลอดอะ
<laughs> แล้ว ติดจี้ไฟเป็นมือครับผมแล้วกดสับเปลี่ยนพลังงานนะครับผม
เหลืออีกหนึ่งจีอาคิจิคิสึครับ
แล้วจั่ว 3ครับผม
พี่ยูเริ่มแบบกระวนกระวายแล้วครับ
แล้วก็เป็นพามแคชเชอร์ครับผม
โอ้โห
แล้ววีสตาร์ยังไม่ได้กดอย่างนี้
อ้าว
โอ้โหแล้วติดจี้มือครับผมจั่วหนึ่งครับผมกดวีสตาร์เลยไหม
ยังไงขอให้มีสับเปลี่ยนอีกใบ
ใช่แล้วเอาแล้วมีกิราติน่าเนี่ยวีสตาร์อยู่บนมือนะครับผมเมื่อกี้
โอ้โหถ้ากด V Star ก็ได้สับเปลี่ยนจากในก็
เอาแล้วกดเลยครับผมโม่7ใบครับผมโอเลล่านาจี้นะครับโอโดคุต
โอ้โหโอ้โหปึ๊บ
โอ้โหโดลเพาโอ้โห
ปึ๊บนี่โอ้โห
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ครับผม
แน่นอนครับ
เอาแล้วเช็ค drop เลยนะครับผมหยิบ2ใบที่ชอบจากในหลุมนะครับ
นี่แน่นอนครับลูก
โอ้โหแล้วเป็นใบนี้แน่นอน
สับเปลี่ยนพลังงานครับ
อีกหนึ่งใบเป็นอะไรเอ่ยและเป็นภาชนะแห่งผืนปฐพีครับผม
เอาแค่นี้จริงๆครับผม
แล้วเหมือนภาชนะปฐพีแล้วทิ้งเป็น
อ๋อทิ้งอาวุธกิราน่า V-Star ครับ
โอ้โห กิราติน่าวีสตาร์ครับผม พอตี28แล้วหยิบจี้พืชมา แล้วเหมือนโอกาปองยังไม่ได้ติด1ตัวนะครับผม
ใช่ตัดเลยครับตอนนี้
แล้วเป็นระบำเขียวจีหรือเปล่า
ไม่ครับผมสับเปลี่ยนครับ
ออกกดสับพลังงานแล้วเลือกตีกิราติน่าเพื่อจบเกมเลยนะครับผม
และ เป็น กีฬาติน่าไม่
โอ้โหแมตช์นี้และเป็น
น็อกทันทีเลยโอ้โหครับแมตช์นี้แบบ
พี่แพทริกชนะไปครับผมสนุกมาก
สนุกจริงๆครับแก้กันไปแก้กันมา
โอ้โห พามแคชเชอร์ไม่ต้องใช้